สวัสดีค่ะคลิปนี้เรามารีวิวองครักษ์ดาบสุดท้าย The Final Blade 2018 ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับชมรับฟังรีวิวหนัง ภาพยนตร์และซีรีส์จากช่อง The Series Movie Review ไม่พลาดรีวิวใหม่ๆกดติดตามกด Subscribe ข้างใต้คลิปวิดีโอได้เลย รูปภาพประกอบอาจไม่ตรงกับเสียงรีวิว เพราะมีรูปภาพที่อยากให้ผู้ฟังได้รับชมเยอะมาก นักแสดง ฉีเชิ่นแสดงเป็นลี่โมซัน เทียนลองชีแสดงเป็นฮีซิงยุน อีน่าจางแสดงเป็นฮีเซียวไซ วิลสันเก้แสดงเป็นไก่ไฮปอชางแสดงเป็นเดวิดวงควีนี่เปแสดงเป็นนินจา เรื่องราวมีอยู่ว่า ต้นราชวงศ์ชิงองครักษ์จินองครักษ์ของราชวงศ์หมิงลอบเข้าไปในวังของนายพลหลี่คว้าถ้วยไก่กลับมา 300 ปีต่อมาภายในวัดหัวหน้าองครักษ์ของจินหอฟานกำลังพยายามปกป้องถ้วยไก่จากนักล่าสมบัติ เดวิดวองดาวิดสังหารหอฟานในการสู้รบคนเดียวที่รอดชีวิตคือลูกชายของเขาฮีซิงยุน สมบัติเข้าไปในทะเลสาบใกล้ๆจนถึงขณะนี้ถ้วยไก่ลึกลับปรากฏตัวในการประมูลนักล่าขโมยถ้วย แต่เหอซิงหยุนหยุดพวกเขาและต่อสู้กับพวกเขาเด็กหนุ่มลี่มอกุล เห็นการเคลื่อนไหวของเขาจึงชื่นชมและอยากเป็นศิษย์ของเขา แต่ฮีซิงยุนสวมหน้ากากป้องกันจิน และหายตัวไปทันทีหลังจากความทุกข์ทรมาน จากนั้นลี่มอกุลก็ตามหาเขาทุกวันและพบว่าเขาเป็นกุ๊กในร้านบะหมี่ จากนั้นลี่มอกุลก็เริ่มแสดงทัศนคติของเขาต่อการเป็นศิษย์ของจินกาดฮีซิงยุนในตอนแรกฮีซิงยุนไม่ยอมรับเขา แต่หลังจากที่ลี่มอกุลผ่านการทดสอบมากมายจากปรมาจารย์ เขาก็กลายเป็นศิษย์ของฮีซิงยุนซึ่งเป็นจิน กาดคนเดียวที่รอดชีวิตหลี่ยังรู้ว่าภารกิจของเขาคือการปกป้องถ้วยไก่สมบัติ จนกระทั่งเขารู้ว่ามีความลึกลับมากมายซ่อนอยู่ ดังนั้นนักล่าสมบัติจึงมาซึ่งมีนินจาติดอาวุธ การต่อสู้ดำเนินต่อไปเหอซิงหยุนปรมาจารย์ของลี่มอกุลได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อต่อสู้กับนินจา ดังนั้นลี่มอกุลจึงเริ่มปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องถ้วยและต่อสู้เพื่อเจ้านายและผองเพื่อน หลี่ยังรู้ว่าภารกิจของเขาคือการปกป้องถ้วยไก่สมบัติ จนกระทั่งเขารู้ว่ามีความลึกลับมากมายซ่อนอยู่ ดังนั้นนักล่าสมบัติจึงมาซึ่งมีนินจาติดอาวุธการต่อสู้ดำเนินต่อไปเหอซิงหยุนปรมาจารย์ของลี่มอกุล ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อต่อสู้กับนินจา ดังนั้นลี่มอกุลจึงเริ่มปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องถ้วยและต่อสู้เพื่อเจ้านายและผองเพื่อน รีวิวหลังดูจบ เนื้อเรื่องค่อนข้างเก่าแต่พอมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นและตัวละครแต่ละบทบาทก็ทำให้มันดูน่าสนใจอยู่เสมอ สิ่งประดิษฐ์ของจีนที่เรียกว่าถ้วยไก่เคลือบกำลังถูกค้นหาโดยนักธุรกิจผู้มั่งคั่ง ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมามันถูกปกป้องโดยจินกาดมันหายไปและเพิ่งถูกค้นพบและนำออกประมูล มีเหตุผลที่ดีมากที่ต้องซ่อนถ้วยจินกาดคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ขโมยและซ่อนมันไว้ นักศึกษาวิทยาลัยประวัติศาสตร์อายุน้อยที่ศึกษา จินกาดรวบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน การผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้โดยจีนทั้งหมดนี้มีมูลค่าการผลิตที่ดี แต่ผู้ที่ชื่นชอบภาพยนตร์เอเชียบางคนจะมองว่าราคาถูกฉันคิดว่ามันก็ไม่เลวและทำให้สิ่งต่างๆดำเนินไปได้ค่อนข้างดี ถ้าคุณชอบหนังผจญภัยอย่าง Rider of the Lost Ark คุณลองรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ดูอีกเรื่องค่ะ